สวัสดีครับ อยู่กับช่องม่อน Wy นะครับเนาะช่องนี้ก็บรรยากาศยามแลงๆครับประมาณ ตอนนี้ก็6 โมงตรงนะครับเนาะอยู่อุบลราชธานีก็บ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องม่อน Wy ด้วยนะครับ เด้อผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาโดยตลอด ก็จะพยายามเฮ็ดคลิปม่วนๆตลกๆให้เบิ่งครับ แต่ว่า ทางหลังเขาก็ ตายสายคือกันครับ <laughs> ตรงขาล็อกครับลูกพี่ มื้อนี้มันก็มาตอบคำถามคำถามหนึ่งครับ เขาถามเข้ามาใน YouTube ม่อนนะครับเนาะ ถามเข้ามา ก็เห็นหลายคำถามแบบนี้เข้ามาประมาณ10ข้อความได้นะครับเนาะ ม่อนก็เลยว่า จะตอบนะครับเนาะเฮ็ดเป็นคลิปตอบ มีคนถามว่าเป็นหยังม่อนคือบ่ใส่ฟันปลอมเนาะครับเนาะ มีเก็บเงินไว้เฮ็ดฟันปลอมแหน่เด้อใส่ฟันปลอมแหน่เด้อจั่งซี้นะครับ ใน บ่แม่นว่าม่อนบ่เคยใส่เดะม่อนเคยใส่แล้ว แต่ว่ามันยังไงล่ะ มันลำบากเวลาเรากินเวลาเคี้ยวอาหารนะพี่เละ
หล่อเกินใช่ไหมใส่แล้ว
ฮะ
ใส่แล้วหล่อเกิน
<laughs> บ่กล้าใช้คำว่าหล่อพี่น้อง มันใช้ยากอีหลีมันไปกันบ่ได้ผมกับคำว่าหล่อนี่มันอยู่คนละเส้นทางกันน่ะ เหมือนดินกับฟ้า แล้วมันใส่แล้วมันเคี้ยวอาหารมันลำบากครับ เวลาเคี้ยวอาหารมัน
ติดหลุดออกมากับไหม
มันไม่หลุดแต่ว่ามันเยอะถ้าเป็นซี่สองซี่อะ
ไม่ อืม ได้อยู่
ได้อยู่ให้มันสวยงาม
แต่ใส่หมดนี่มันก็ไม่ถนัดเนาะ
มันใช้งานไม่ได้จริง
อืม
แต่ว่าใส่ให้มันสวยงามได้ไหมใส่ได้
อืม
นะครับ แต่ว่าผมก็ บ่ได้ต้องการที่ว่าอยากหล่อบ่ได้ต้องการที่ว่าแบบ จั่งใดล่ะ ไม่ได้อยาก perfect นะเอาง่ายๆแบบเอาแบบนี้แหละเอาแบบ ธรรมดาธรรมดาของเรา เอาแบบนี้แหละหนึ่งม่อนคิดจั่งซี้เดะ บางเที่ยก็คิด เราคือเกิดมาบ่คือหมู่คือบ่หล่อคือหมู่ คนสิมักมาปลอบม่อนเสมอว่าเออบ่ต้องเป็นหยังดอกเนาะบ่เป็นหยังดอก อ้ายเข้าใจทั้งที่ในความคิดผมผมบ่ได้คิดว่าอยากเป็นคือเขาเดะ อา ไม่ได้คิดเหมือนว่าต้องหล่อมันจั่งชีวิตจั่งสิมีความสุขต้องสวยชีวิตจั่งสิมีความสุข ม่อนก็บ่ได้คิดแบบนั้นม่อนก็คิดแบบว่า มันเป็นมาแล้วมันเกิดมาลักษณะแล้วบ่ว่าม่อนเดะบ่ว่าผู้ใดบ่ว่า ไผสิเป็นจั่งใดจั่งซี้ลองคิดแบบม่อนเบิ่ง คือว่าเราเกิดกับมันมาแล้วเราก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ให้มีความสุขเนาะ
ครับ
เหมือนผิวผมเนี่ย ผิวผมไม่เหมือนคนอื่นนะพวกคนอยู่ด้วยนะจะรู้
อืมครับครับไม่มีใช่ไม่มีขน
นี่ๆ ไม่มีขนแล้วผมก็
ไม่มีเหงื่อ
ขี้ร้อนแล้วก็ไม่มีเหงื่อแล้วก็ขี้ร้อนตากแดดบ่ได้ผมก็เรียนรู้ว่าผมสิใช้ชีวิตของผมให้มันอยู่แบบใด
อืม
ครับชีวิตผมเฮ็ดจั่งใดผมจั่งสิ อยู่รอดอยู่ต่อไปได้เฮ็ดงานแนวใด ครับผมก็เรียนรู้จั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเรื่องแข้วนี่ที่ว่าเฮ็ดตอบบ่แม่นปัญหาใหญ่ดอกแค่ว่าอธิบายให้เข้าใจซื่อซื่อว่ามันบ่ได้ต้องการให้คน มามักคนแบบหน้าตาดีแล้วก็ให้มีผู้สาวมาจั่งซี้มันก็บ่ได้ต้องการณจุดจุดนั้นนะครับเนาะเพราะว่าม่อนอาศัยใช้มนต์ดำอย่างเดียว <laughs> ฟันปลอมเลยบ่จำเป็น
แจ๋ว
<laughs> เราก็ใช้ จั่งใดวะ
แต่เงี้ย
การ
ถ้าจะไปใส่ฟันปลอมเมื่อไหร่ผมขอฝากไปคนหนึ่ง
ใครคิมเหรอ คิมนี่อยากได้ครับอยากได้ฟันปลอมแรง
อยากได้
ใส่แล้วอาจ จะหน้าตาดีครับ
ขี่ไม่พอเอากวางคนหนึ่งไป
<laughs>
มาทุ่งนาเรามีแต่คนฟัน
ครับ มันเป็นเสน่ห์เดะครับนี่
สาม สามคนแล้วเนาะ
มันเป็นเสน่ห์เดะ บางคน เป็นเสน่ห์หมายความว่าม่อนบ่รู้ว่าม่อนเป็นหยังเดะแต่เด็กๆแล้วนะพี่โอเล่ไปอยู่ไหนคนก็จะชอบแบบ บางแรกๆอาจจะล้อเลียนเลยแหละแบบว่าตอนเด็กๆไปเรียนมหาลัยไปเรียนทุกอย่างเขาอาจจะล้อเลียนแต่ว่า พอโตมาเนี่ยผมไปอยู่ไหนผมเป็นคนที่ว่าเพื่อนเยอะมากเลยนะแบบเขาชอบแบบ ชอบแบบก็เห็นเราแปลกๆเขาก็ชอบถามไปอยู่ไหนเขาก็จะถามทำนั่นทำนี่ กลายนี้ก็เลยแบบม่อนไปไสม่อนก็เลยเป็นคนที่ว่าแบบ ม่วนไปอยู่ไสก็ม่วนเดะครับ
ครับ
แบบคนก็จะชอบมาสนิทด้วยมาคุยว่าม่อนก็เว้าตลกเป็นคนมักเว้าตลกเว้าเฮฮาหั้นนะ มันก็เลยม่วนนะครับ
ครับ
ในเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ คาแรกเตอร์ได้ไหม
ได้ได้เป็น character ของม่อนอืม
เออเป็นคล้ายๆคาแรกเตอร์ของผมอะผมไปทำอะไรอย่างเงี้ย คนก็แบบ เขาก็ให้ความสนใจในตัวเรามันก็มาสอมันนี่แหละเนี่ยแข้วคือบ่เกิดผมไปไส
อืม
หนวดคือหลายแท้ เออแว่นคือสั้นแท้จั่งซี้นะมันก็เป็นคาแรกเตอร์ของแต่ละบุคคลไปเนาะครับเนาะเราบ่จำเป็นต้องหน้าตาดีชีวิตก็มีความสุขได้เนาะครับเนาะอยู่ได้สบายครับบนโลกใบนี้
เอออืม
ไปเที่ยวไปหยังก็ม่วน ก็บ่ได้คิดน้อยใจบ่ได้คิดปมด้อยบ่ได้คิด อคติกับคนที่ส่งเข้ามาหรือว่าคิดแบบว่าบ่พอใจหยังเนาะครับเนาะแค่อธิบายเหตุผลให้ฟังนะครับเนาะ เพราะว่า คนก็ถามเข้ามาหลายหลาย หลายคักหั้นนะก็เลยตอบ ให้ฟังนะครับเนาะ
ครับ โอ้แต่เห็นแค่อย่างนี้ก็
ฮะ
กิน หนังกี่หนังได้นะเนี่ย ชอบกินกี่หนังนะครับอย่างนี้
<laughs> บัดแรกบ่มักกินอ้ายสาธิตมาอยู่นี่อ้ายสาธิตเพิ่นมักจี่ครับก็จี้ให้เพิ่นพร้อมก็ซิมเบิ่ง ยำไปยำมาแข้วสิเบิดแล้ว แต่สาธิตก็แข้วหลุดคือกันครับ <laughs> พากันกินจี่หนัง ครับ มันก็จั่งซี้ล่ะครับ ใส่ไปมันก็บ่ได้ บางคนมองเราอะ ถ้ามองเราด้านนิสัยหรือว่าด้านอย่างอื่นน่ะ ใส่ไปมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้ทำมา
ใส่ไปผู้หญิงก็ไม่ได้ดูผมแบบดูดีขึ้นเยอะหรอก <laughs> มันก็เบิ่งส่ำเก่านี่ สิ่งที่เขาจะดู ดูอะไรรู้ไหม
ดูที่ภายใน
ดูที่ภายในแอปนี่แหละ กดแอปมีตังค์กี่บาทในมือถือ <laughs> เขาไปกินข้าวเลี้ยงเขาไหวบ่ เขาอยากได้เสื้อผ้ามีเงินซื้อให้เขาไหวบ่ ผู้หญิงเขาก็
แม่นครับ
จั่งว่าแล้วล่ะ หล่อบ่มีเงินก็ยากอยู่ครับพี่น้อง สิใช้ชีวิตมันก็บ่แม่นเฉพาะผู้หญิงดอก เราสิอยู่ทั่วไปชีวิตเรา ถ้าเราบ่มีเงินเราก็ลำบากนะครับเนาะ ผู้หญิงอยู่ไสอยู่ใกล้หรือว่าหมู่อยู่ใกล้เขาก็อบอุ่นครับ ถ้าเราแบบเป็นคนที่ว่าคอย support หมู่ได้ ดูแลหมู่ได้ ขาดเหลือเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือกันจั่งซี้ครับ ไปไสเขาก็ ไปไสหมู่เขาก็ยินดีต้อนรับครับ ไปไสมาหา หรือว่าเจอกันก็เป็นมิตรที่ดีเนาะครับเนาะ ในการเจอกัน มากี่นาทีแล้วเนี่ยพี่ว่า
เจ็ดเจ็ด
อ๋อคลิปนี้ก็
เจ็ดครึ่ง
มันสิเว้าโม้ไปหลายแล้วนะครับ นี่ก็7นาทีกว่าแล้วครับก็อยากบอกว่า
สักครึ่งนาทีครับ
ครับผม เอาแบบนี้ล่ะเนาะ แบบบ้านๆแต่ขนาดเป็นแบบนี้เนาะ พี่น้อง FC ยังให้กำลังใจอยู่ตลอดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะห่างๆนี่ล่ะคนมาเบิ่ง <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มีความคิดบางคนเขาก็หวังดีนั่นล่ะอยากให้เห็นเราไปพัฒนาขึ้น ใส่แม่งเล่มเท่านี้บ่ คือหัวนี่บ่ฮึ
ใส่ ใส่ฟันทองเลยบ่
ไม่เอาเล่มใหญ่ๆเหมือนวัวเลย <laughs>
งั้นไม่ต้องใส่ดีกว่า
ฮะ
ไม่ต้องใส่ดีกว่างั้น
แก้วหน้าม้าเลย ครับผมก็แบบนี้แหละครับบ้านๆเรา ลูกทุ่งลูกทุ่งเรานี่แหละดีแล้ว ใส่ไปก็เบิดเงินเบิดคำไปก็ หลายบาทเนาะแข้วนี่ก็หลายอยู่เดะทุกวันนี้ก็น่าจะหมื่นเพราะว่า มันใส่ตอนนั้นประมาณ10,000ครับใส่แต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าก็โอ้ถ้ามันหายแล้วก็ทำสิมาใส่ให้เบิ่งเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็8นาทีเนาะ
ครับ
ก็ลาไปแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องม่อน Wy ครับสวัสดีครับ